ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นกลีบบัวแบบนี้นะคะ ที่เจี๊ยบขึ้นงานให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ กลีบบัวทำกระทงนะคะ ที่ทำตัวอย่างให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวกลีบบัวนะคะ ค่อนข้างจะมีขนาด ที่ใหญ่นิดนึงนะคะ เหมาะมากนะคะที่จะทำเป็นกระทงค่ะ เพราะว่าเราใช้จำนวนกลีบไม่เยอะนะคะ จากที่เจี๊ยบใช้ก็ ประมาณนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชั้นละแปดกลีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กลีบนะคะ แปด สอง สิบหก ค่ะ ใช้แค่สิบหกกลีบเองนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ให้สวยงามนะคะ ก็แบบนี้นะคะ ความกว้างของกลีบนะคะ ประมาณหกเซนครึ่งค่ะ ยาวประมาณแปดเซนนะคะ หกเซนครึ่งนะคะ ยาวประมาณแปดเซนนะคะ เหมาะมากเลยนะคะที่จะทำกระทงนะคะ สวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ความถี่ที่มากขึ้นนะคะ ก็ซ้อน ซ้อนอีกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวแบบต่อไปค่ะ เจี๊ยบจะได้ขึ้นงานนะคะ ออกแบบแบบอื่นให้ดูอีกทีนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ สีที่ทำทั้งหมดนะคะ จะมีอยู่เก้าสีค่ะ สีแดงนะคะ สีชมพูอ่อนแบบนี้นะคะ ประมาณโดยประมาณนะคะ สีชมพูเข้มนะคะ สีม่วง สีขาว สีส้มนะคะ สีเหลือง สีเขียวตองอ่อน สีฟ้านะคะ ทั้งหมดเก้าสีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เก้าสีค่ะ เลือกสีตามใจชอบได้เลยนะคะ สวยทุกสีค่ะ สวยทุกสีนะคะ กลีบบัวจากกระดาษสานะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบแพ็คออกเดินทางค่ะนะคะ แพ็คแล้วออกเดินทางได้เลยวันนี้นะคะ ส่วนการตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ เดี๋ยวแบบอื่นเจี๊ยบจะลองขึ้นงานนะคะ ดีไซน์แบบอื่นให้ดูอีกทีค่ะ นะคะ แต่ว่าแบบนี้คือเจี๊ยบจะใช้เป็น mini rose นะคะ ใครอยากทำเป็นสองเซนก็ได้นะคะ แต่แบบนี้คือ สองจุดแปด เซนจะใหญ่นิดนึง นะคะ แต่ถ้าท่านไหนอยากทำเป็นสองเซนก็น่ารักค่ะก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ กลีบบัวจากกระดาษสาค่ะ ทำเป็นกระทงนะคะ ทำเป็นกระทงกลีบบัวกระดาษสาค่ะ สวยๆเลยค่ะ ชอบสีอะไรแจ้งสีมาได้เลยนะคะ